เอาละครับวันนี้เราอยู่ในเกมมือถือแนวที่วิ่งไปวิ่งมาอีกแล้วนะฮะวิ่งซ้ายขวาตรงไปข้างหน้ากับเกมที่ชื่อว่า Pancake Run นะครับเปลี่ยนจากคนมาเป็นแพนเค้ก เล่นยังไงอ๋อเก็บหน้าต่างๆเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันลื่นมากเลย พื้นมันไปเร็วมาก ต้องค่อยๆฮะค่อยๆลาก เก็บหน้าแพนเค้กมา หลบสิ่งกีดขวาง แล้วก็มาเสิร์ฟให้คน วู้ฮู้ แต่แค่ครึ่งเดียว อ๋อเกมนี้คือคนสบายใช่ไหม เคลมอีกแล้ว พื้นมันลื่นมากเลย บังคับยาก แพนเค้กหน้ากล้วย ต่อแพนเค้กไป ใส่ผลไม้เข้าไปหน่อย มันเลื่อนซ้ายขวาแบบเร็วๆไม่ได้อะเดี๋ยวมันตก ค่อยๆเลื่อนไปฮะ ถึงไหมข้างบน ไม่ถึง อ๋อข้างบนเป็นคนอ้าปากอยู่ นิดเดียวเอง โอ้โหตกพื้น <laughs> มันตกพื้นได้ มันไม่มีขอบ โอเค เลื่อนดีๆสีฟ้าสีฟ้า ลองคิดได้ทันเป็นเกมฝึกสมอง ฝึกสมองเป็นอย่างดีฮะ นี่ ต้องใช้ skill ในการวิ่งเก็บ วิ่งเก็บเยอะๆวิ่งเก็บเยอะๆถึงไหมข้างบน ถึงสิถึงสิไม่ถึงเหรอ โอ้ไม่ถึง เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมด ฮะ เป็นเกมฝึกสมาธินะฮะ ไปข้างหน้าอ๋อมีที่กั้นเดี๋ยวได้สีเขียวสีเขียว กล้วยดีกว่ามา เฮ้ยถึงไหมเนี่ย โอ้เดี๋ยวสิเล่นยังไม่ผ่านด่านเลยถึงข้างบนเก็บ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  กินซะแพนเค้กเต็มที่เลยเอาไป งอมงอมงอมอ๋อได้เงินนะฮะ ไม่ต้องคูณครับไม่เป็นไร ได้เงินไปปลดล็อก ท็อปปิ้ง มีผลไม้ต่างๆแค่นี้เองเหรอ สองหน้าเนี่ยนะ skin ก็คือจาน random ใช้ 1,250 มา ปลดล็อกมาอันหนึ่งก่อน เป็นหม้อยาเหรอหม้อต้ม ดูโฆษณาก็ได้เงินนะฮะไม่เอาอะ ไปเก็บ ถ้วยท็อปปิ้งแบบใหม่ เป็นหม้อต้มยา ได้หมดได้หมดเก็บได้หมดเก็บได้หมดสีเขียว อ่าฮะถึงข้างบนแน่นอน เตรียมรอกินได้เลยข้างบน ส่งไป เฮ้เติมอีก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  กินให้อิ่ม ปลดล็อกสตรอเบอรี่ เก็บแล้วต้องแบบโอ้โหมันเร็วขึ้นฮะ มันเร็วขึ้นสตรอเบอรี่มา สีฟ้า ไหนต้องมีสมาธิเกมอย่างนี้เป็นเกมฝึกสมาธิ โอ้ยชนเต็มๆโอ้ กล้วยก็ยังมีสตรอเบอรี่ก็มีแพนเค้กสองหน้าสองรสไม่ถึงข้างบนน่ะ มันเล่นด่านเดิมไม่ได้ ถ้าผ่านไปแล้วคือผ่านไปเลย นี่หลบไงตรงกลางเหรอ อ๋อมันเป็นท็อปปิ้ง มันเป็นอันนี้น้ำตาลโอ้ย เก็บสูงก็ไม่ได้อีกโอ้โห มันโรยน้ำตาลให้ โรยมาโรยมา แล้วมันจะไปถึงข้างบนได้ยังไงในเมื่อมันมีไม้มากั้นมันมีไม้ตัด ถึงไหมข้างบน เหมือนจะถึงฮะ เหมือนจะถึงนิดนึง เอ้ยถึงอยู่โอเค อ่ะสิ มันมองไม่เห็นแฮะมันเก็บ ได้ไม่ครบอ่ะซ้ายขวา ผมว่ามันเป็น engine เกมเดิมหรือเปล่าแล้วก็เปลี่ยนโมเดลตัวละครไปเรื่อยๆ เปลี่ยน skin เปลี่ยนรูป แล้วก็ใช้ engine เกมเดิมเกมจากค่ายเดียวกันนะฮะส่วนใหญ่ ที่เป็นเกมแนวนี้ นี่คือมาแรงอันดับ2เลยนะ เลยลองเข้ามาเล่นดูนะฮะ อันนี้แหละ ดีที่ไม่โดน ถึงข้างบนไหมไม่ถึงอ๋อโต๊ะมันเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ่ะได้อีกหน้าหนึ่งบลูเบอร์รี่ฮะ ขอ skin หน่อย <laughs> ทำให้คนกินใช่ไหม โอเค แพนเค้ก ถาดจานข้าวหมานะฮะมาบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่มาหมด มันเก็บให้ครบเก็บยากครับโอ้โหมีดก็มาด่านนี้ มาสิ คนที่นั่งกินก็เตรียมตัวได้เลย อร่อยเพลินแน่นอนกวาดไปหน่อย ไม่ถึงข้างบนครับอดเลยข้างบน อ๋ออีกแล้วไม้กันอีกแล้ว เอ๊ะผมว่ามันด่านเดิมใช่ไหมเนี่ย สีฟ้ามา โรยน้ำตาล ขอบคุณครับ ลูดมาเก็บมา เออฮะเออฮะหลบหลบหลบ ไม่ถึงข้างบนอีกแล้ว มันยากอ่ะ control ยาก ขาดอีกโต๊ะหนึ่งสองโต๊ะ เอาใหม่เอาใหม่ เก็บเก็บเก็บ สีชมพู โอ้ยเกือบโดน เฮ้ยอันนี้น่าจะถึงข้างบนถึงหรือเปล่า เอ๊ะข้างบนนี่กินแล้วถัดเข้าหมา เลื่อนไป อิ่มแน่นอน อิ่มแน่นอนเอาไปเลย <laughs> เต็มที่ งำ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  ไม่ต้องคูนะไม่เป็นไร กระทะ ที่ตักฮะ มีหน้าเดียวเองอะ ไม่มี skin แบบทองคำเหรอ Legendary อะไรอย่างงี้ หรือว่าเกมเพิ่งออก skin มีไม่เยอะ ถึงไหมข้างบนไม่ถึง คือถ้าเกิดเราไม่คลิกมันก็จะไม่เลื่อน เนี่ย ค่อยๆเก็บได้ ค่อยๆเก็บไป นี่เติมเต็มๆเลย อ่ะฮะ สีชมพูไป มันไม่มีเวลาจำกัดไง แล้วก็ค่อยๆไปก็ได้ ใช่ไหม แต่พอเลื่อนปุ๊บ โอ้ยหลบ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  ยิ่งกดค้างยิ่งไปเร็ว ปลดล็อกให้หมดเลย ที่ปาเป้า เพื่ออะไรเนี่ย มันเกี่ยวตรงไหน เนี่ย ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ เลื่อนมาด้านขวา ค่อยเก็บ ค่อยๆเก็บ กดค้างไว้มันจะไปเร็ว โอ้โห โดนเต็มๆ ล่วงทั้งแถบ สีเขียวไป อ่าฮะ อ่ะ ได้กินกันไม่กี่โต๊ะ โทษด้วยครับ หล่นระหว่างทาง เก็บหมดเลย เนี่ยแล้วมันจะผ่านยังไงเนี่ย ยังไงก็ต้องชน เก็บสูงกว่าอันนี้ไม่ได้ โอ้โห ตัดไปครึ่งหนึ่ง เห็นไหม <laughs> มันต้องชนอยู่ดี เก็บสูงกว่าไม่ได้ โดนจำกัด โรยน้ำตาลหน่อย ขวามือ ขวามือ แพนเค้กมา ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง ใช่ไหม เขาออกแบบด่านยังไงให้มันมีกั้นอย่างนั้น กระโดดขึ้นข้างบน กระโดดทำไม <laughs> กระโดดแล้วก็ลงมาได้ สีชมพู เก็บ เก็บ โอ้โห หล่นอีกแล้ว มันลื่น มันวืด โทษทีครับ ล่วงอีกแล้ว ระหว่างทาง เก็บอันนี้ด้วย สีชมพู ด้านขวา ซ้ายแล้วก็ขวา เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด ถึงไหมข้างบน ถึง ไม่ได้กินนานเลยข้างบน มาสิ มาสิ สิ มาสิ เอาไปอิ่มๆ เน้นๆ เต็มๆ กินไปเลย งาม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  ข้างหน้าอีกแล้ว มันกะยากตรงนี้ รอดมาได้ แต่ไม่ถึงบน ถึงไหมเนี่ย อาจจะถึง ไม่ถึง มันหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยด่าน มันไม่มีอะไรเพิ่มแล้วฮะ ล่าสุดที่เจอคือมีด มีดตัด หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย อ๋อ มีอันนี้กระดานลื่นข้างบน มันไม่มีอะไรแปลกใหม่แล้วฮะ หมดแล้วด่าน ที่กั้น แพนเค้กเอ้ยอย่าโดนอย่าโดนสีเขียว โรยน้ำตาลหน่อย แพนเค้กรสแอปเปิล เสิร์ฟมาเป็นลูก ด่านที่25ผมเล่น25ด่านแล้วเลยเนี่ย แอปเปิลมา ขอจานหน่อยครับ เหลืออีก3อัน ดูโฆษณาแล้วทำไมไม่ให้เงินน่ะ ผมอุตส่าห์กดดูโฆษณาต้องอันหนึ่ง ไม่ให้เงิน 1,500 บาทอ๋อนี่ไงเพิ่งมา มาช้านิดนึง เกมแหลก อ่ะเปิดหน่อย เหลืออีกแค่3อันนะฮะ เปิดได้ครบไปเลย เป็ดยางอ่ะดูโฆษณาเหลืออีก2อัน เล่นจนปลดล็อก skin ได้ทั้งหมด เหลืออีก1อันเหลือไว้ทำไมปลดล็อกไปเลยมาสุดท้ายใบไม้หมดแล้ว skin หมดแล้ว <laughs> ภูมิใจเอามือมา มือมามือมาใส่มือเก็บแพนเค้ก เฮ้ยมันโคลงเคลงโคลงเคลงแฮะ สีชมพู ด่านมันเหมือนกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ไม่มีอะไรใหม่แล้ว มีแค่มีดกับเนี่ยไอ้ที่เลื่อนเลื่อนขึ้นเนี่ย แล้วก็หมดแล้ว เลเวลสูงขึ้นก็จริงแต่ด่านเหมือนเดิม แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลอีกลบ ถึงบนไหม เอ๊ข้างบนได้กินแล้ว แพนเค้กแพนเค้กแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลแพนเค้ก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 อีก กินไปซะอ้าว มาเสิร์ฟถึงที่ โอเคครับนี่คือแพนเค้กอะไรนะ Pancake Runner Simulator หรือเปล่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ